โอเคครับกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องปามี่นะจ๊ะแล้ววันนี้กลับมาอยู่กันใน Jurassic World The Game กันอีกครั้งแล้วนะผม ว้าว โอเคครับผมวันนี้เราก็กลับมาพบกันที่เกาะของพี่กันอีกเช่นเคยนะฮะทุกคนก่อนอื่นเลยนะผมพี่ต้องขออภัยสำหรับชาวอาร์คมือถือด้วยนะผมที่ไม่สามารถลงคลิปไม่ได้นะผมปกติพี่จะลงคลิปสลับกันนะผมจะเป็นจูราสสิกอาร์คมือถือแล้วก็อาร์ค พี ซี เนาะแต่ตอนนี้นะผมคือมันเข้าเกมไม่ได้นะขออภัยมาอย่างยิ่งเลยนะผมก็เดี๋ยวจะรีบเข้าเกมแล้วทำให้เร็วที่สุดเลยนะผมคือไม่รู้ว่าเป็นเพราะเครื่องพี่หรือตัวเกมนะพอไม่ได้เข้านานแล้วมันจะเพี้ยนๆนะผมมันจะแบบเข้าไม่ได้นะผมโอ้โหก็โอเคครับผมก่อนหน้านี้ไม่มีเวลาจริงๆครับผมเดี๋ยวจะรีบทำให้เนาะโอเคครับผมเดี๋ยววันนี้พี่จะพาทุกคนไปล่าแพ็คเรื่อยเปื่อยกันเหมือนเคยนะผมก็วันนี้จะเป็นแพ็คอะไรนะผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับผม โอ้โหเต่าตะหนุ โดนเลยครับผมจะได้ไอ้เต่าอ๋อเป็นเต่า super rare นะผมไม่เต่าตะหนุ super rare นะผมโอเค ก็ได้อยู่นะเดี๋ยวเรามาเก็บการ์ดกันครับผมไป โอ้โห <laughs> ถึงก็สามลักเลยครับผมตัวกลางอ่าเลเวล มารอบแรกก็มาแบบโหดๆตึงๆแล้วนะผมตัวพี่ก็ไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่นะไดโนเสาร์ใต้น้ำเนี่ย อืม มันจะได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวพี่จะต้องประหยัดตัวหน่อยนะผมต้องต้องจัดไปแบบประหยัดตัวนะส่วนหนึ่งก็เดี๋ยวพี่จะเอาตัวแบบเบาๆไปด้วยนะผมไปสู้กับตัวหนักๆนะเออ เอาซะหน่อย เอ ไอ เขาอยากจัดแบบโหดๆมาใส่พี่ใช่ไหม ได้ บอกเลยว่าได้ ได้เดี๋ยวจัดตัวเบาๆให้ครับผมนี่เบาพอไหมเบาพอไหมดูฝั่งพี่กับฝั่งนู้นนะผมทุกคนแล้วตัดสินเอานะผมไปจัดครับผม เอาซะหน่อยฮะ ไม่ไหวจริงๆอ้าวเฮ้ยอย่า อย่าค้างนะอย่าค้างนะ เออนึกว่าจะค้างในสองเกมจบเลยนะครับผม <laughs> โอเค คืออย่างที่บอกไปพี่ไม่ค่อยมีเวลาทำคลิปนะผมอยากจะทำให้ดูทุกวันก็ไม่ได้นะผมได้แต่บ่นโอ้โห โอ้โหเซเลยโมตาลูกพ่อ เจอสายยัดแล้วนะผมสายยัดนะอ้าว คือมันทำไมห้าวจังเลยอ่ะ จะไหวไหมเนี่ยพี่เนี่ยถ้าโมตาตายก่อนจะไหวไหมต้อง save ไว้ก่อนครับผม เดี๋ยวพี่ขอ save โมตาก่อนแล้วกันนะเพราะว่าตัวเราแบบว่าห่างกับมันเยอะนะผมนี่ขนาดชนะธาตุนะเนี่ย ถ้าชนะธาตุยังแบบว่าไม่ค่อยแบบจะอยากสูสีเท่าไหร่เลยนะโอ้โห อุตส่าห์กันส่องไว้แล้วเปลี่ยนตัวมาไม่ตีด้วยครับผมเอาเรื่องนะ เฮ้ย มาจัดเสียงเลยครับผม ตีมาเถอะ เพราะกันไปก็เท่านั้นแล้วนะฮะ เอา เอาวะ <laughs> เอามันไม่ตีว่ะทุกคนเอามันไม่ตีว่ะ เอาเอากันด้วยครับผมตอนแรกเป็นสายยัดรอบนี้เป็นสายกันนะฮะ เอา <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ไม่ตีเหรอ ไม่ตีพี่เหรอนะ เอาโอ้โหพอพี่ตี พอพี่ตีมันก็กัน จี๊ดเลย จี๊ดเลย เอา โอ้โห <laughs> เอาได้จะมาแข่งแบบว่าความอดทนกับพี่ใช่ไหมไอ้หนูเออกันสี่ครับผม กันสี่อย่างนี้พี่ก็กันมันก็กันมา มาจะมาแข่งความอดทนกับพี่เหรอเอาดิ เอาดิ เองจะมาเก็บสี่แบบพี่ไม่ได้เองจะมาเลียนแบบพี่ไม่ได้ไอ้หนูไอ้หนู <laughs> เฮ้ยทุกคนมันเอาจริงว่ะ มันเอาจริงว่ะสายกันจริงๆว่ะ กันจริงด้วยนะครับผมโอ้โหแล้วพี่จะต้องกันไปถึงไหนเนี่ย ตอนนี้แข่งความอดทนกันก่อนครับผมโอ้โหดูมันกันสี่อย่างเดียวเลยนะฮะตอนนี้โอ้โห เออมันตีสี่แล้ว หมดความอดทนแล้วใช่ไหม เอ ไอ <laughs> มาเจอนายปามี่สายปั่นแบบนี้ก็นอนนี่ครับ โมตาโอ้โหโมตายังไหวอะเลือดแค่นี้ก็ยังไหวนี่เรียบร้อยไป จะมาแข่งความอดทนกันนายปามี่เฮ้ย เอ็งคิดดีแล้วเหรอ เอ ไอ เฮ้ย โอ้โห สี่โอมันตีจ้ะ <laughs> โอ้โหคงจะโมโหมากครับผมยัดสี่เลยนะฮะ จากที่กันสี่เป็นยัดสี่เลยนะผมได้ไปนอนงั้นก็ไปนอนในหนู จะมาเล่นสี่อ่ะพี่เหรอจะมาเล่นสี่อ่ะพี่เหรอไปนอนปึ๊บนี่เป็นไงตีส่วนธาตุเลยโห damage มันตั้งเจ็ดร้อย ไอตัวนี้มาเป็นพันเลยมา จัดมา <laughs> เหมือนเขาโกรธครับผมเหมือนเขาโกรธนะทุกคนโอ้โหความอดทนว่ะเอาว่ะมันขึ้นอยู่กับความอดทนเฮ้ย เฮ้ย ฮัลโหลเถอะ เออไปนอนได้หนู ไปเลยลูกพ่อปลาปลากระเป้า <laughs> ปลาปลากระเป้า วืดลากหางมาตืดปึ๊บนี่เรียบร้อยครับผมไอ้หมึกกล้วย โอ้โหหมึกกล้วยว่ะโอเคก็จบไปในรอบแรกครับผมอู้ อยากกินหมึกกล้วยครับผมนี่ เบาๆไปเบาๆหวิวไป เหลืออีกสามรอบครับผมไป จัดต่อเรื่อยๆนะฮะรอบแรกมันก็มาหนักรอบต่อโอ้ยรอบสองก็พอประมาณนะผม ถือว่าพอประมาณนะ เราก็ยังไม่เอาตัวหวือหวาไปมากครับผม เดี๋ยวเก็บไว้ช่วงท้ายครับผม เอ ไอ เนี่ยมันชอบอยู่แล้วว่าชอบมาตัวที่แบบว่าแบบโหดๆกว่าเรานะผม ให้เราหมดตัวเร็วๆรอบท้ายๆเราจะได้แบบ หนักนะผมคือเราจะเหนื่อยเลยนะถ้าเกิดว่าตัวไม่ค่อยมีตอนรอบท้ายเนี่ย ตีมาจะจบอยู่แล้วนะผมมาแพ้รอบท้ายก็ไม่เอานะผมเพราะฉะนั้น เอ ไอ เองจะเหิมเกริมกับพี่เกินไปแล้วเป็นไงเจอทีมแบบนี้เป็นไง ไหวป่ะทุกคนไปจัดครับผม ตัวหน้ากับตัวหลังพี่เหมือนกันนะฝั่งหนูก็ตัวหน้ากับตัวหลังเหมือนกันนะผมมาเนี่ย จะมาฝึกความอดทนไหมรอบนี้ฮะ รอบแรก <laughs> รอบแรกคือแบบโอ้โห เมื่อกี้คือแบบมันอดทนอะไรขนาดนั้นวะ มาไอเต่าไอเต่าง้อย เต่าโอ้ยเต่าน้อยเอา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 เต่าน้อยอย่างนี้พี่พี่จบนะ เอ้ยกันหนึ่ง อย่างนี้พี่จบนะรับจบนะ มาตีมา เออไม่ตีอีกครับผมจะมาเล่นความอดทนกับพี่ใช่ไหมดูจากรอบที่แล้วเป็นตัวอย่าง <laughs> ดูจากรอบที่แล้วเป็นตัวอย่างได้นะไอ้เต่าน้อยไอ้เต่าน้อยจะมาเล่นความอดทนกับพี่แบบนี้ไม่ได้ มา ให้รู้ละบ้างให้รู้ละบ้างเออกันอีก เออรอบ รอบที่แล้ว เอ ไอ อดทนได้นะผมรอบนี้พี่ไม่ไหวกับความอดทนครับผม อ่ะจริงๆนะเว้ยโอ้โหยัดสี่เลยเหรอ อ่ะ อันนี้เหมือนรู้แล้วนะเวลาจะตีมันกันนะผมเวลาไอ้นี่มันสวนกลับอ่ะแล้วเมื่อกี้ไม่คิดว่ามันไม่คิดว่าพี่จะเผื่อชาร์จบ้างเหรอไอ้เผื่อป้องกันบ้างเหรอใช่ไหม ได้ตีหมดแล้วก็แล้วแต่ดิตีหมดแล้วก็ไปนอนนี่ เหลือสองตัวนั้นไม่เป็นไร เดี๋ยวตัวเอาตัวเบาๆท้ายเก็บก็ได้มา มันอยู่ที่ความอดทนไอ้เป็นไงให้กิ้งไปดิ บางทีก็เหมือนมันรู้นะ พี่ว่าพี่ก็ว่ามันก็รู้อะจริงๆ บางทีนะเว้ย เอ ไอ คือแบบเอาตรงๆคือเขาแบบไม่โอ้โห ยัดเลยว่ะ ยัดเลยว่ะโอ้โห เอาแล้วผม ขอให้ตีสองทีแล้วได้เท่าเลือดมานะ อืมเหลือสองตัวด้วยงานหยาบแล้วเนี่ยขอหยุดบ่นแป๊บหนึ่ง เออ ต้องตีสามทีอ่ะแล้วตัวท้ายเนี่ย อืมไปนอนปึ๊บอืมไปนอน คือที่พี่การสามนะผมเพราะว่าเนี่ยเห็นไหมมันออกมาถ้าเกิดว่าพี่การสองกลัวมันตีสี่แล้วพี่จะตายไงกลัวแบบมันเด้งเด้ง damage โอ้ยไม่ตีด้วย เครียดเลยครับผม ถ้าเมื่อกี้อ่ะมันมันมันเหลือเหลือสี่ใช่ไหมแล้วมันเอากันหมดเนี่ยพี่แพ้เลยนะ ถ้าพี่ตีไปพี่แพ้เลยนะเพราะว่าแค่สองทีไม่สามารถเพิ่มเท่าเลือดมันได้นะผมไม่สามารถนำเลือดมันได้นะ พี่ต้อง ต้องใช้ความอดทนเข้าสู้ครับผม แต่ถ้าเกิดว่ามันเอาไปชาร์จแล้วตีพี่มาพี่ก็ตายเหมือนกันวะเอ้า มา เออโอ้โหดีครับผมไม่ตี โอ้โหมันเอากันหมดนะผมโอ้โหเรียบร้อยความอดทนอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นในหนู เอาอ่ะจะมาแข่งความอดทนกับนายปามี่เฮ้ยจะมาแข่งความอดทนกับนายปามี่แบบนี้ไม่ได้นี่คำรามมาเลยปุ๊บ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 วุ้มวุ้มวุ้บเงียบเรียบร้อยครับผม โอเคจบไปในรอบที่สองครับผมวู้ฮู้ สุดยอดไปเลยว่ะความอดทน <laughs> มันขึ้นอยู่กับความอดทนจริงๆครับผมทุกคนรอบนี้นะ ไปสามครับผม โอ้ยตัวก็ไม่เบานะตัวกลางนะ ตัวท้ายด้วย แต่จริงๆเมื่อกี้อะคือถ้าเกิดว่าพี่แบบว่าตีไปพี่ก็แพ้นะผมหรือถ้าเกิดมันเก็บไว้ชาร์จพี่ก็แพ้นะฮะ โอ้โหโชคดีจริงๆเลยว่ะ ดีนะเว้ยอ่านใจ เอ ไอ ออกนี่ <laughs> คือถ้าไม่ใช่แล้วไหมถ้าเกิดว่ามันแบบว่ามันมันรู้เมื่อกี้อ่ะมันก็ถือว่ามันโกงแล้วนะผม คือมันมีเนตรตาทิพย์แล้วนะฮะถ้างั้นอ่ะ <laughs> เอ ไอ บางทีมันก็เป็นงั้นจริงๆใช่ไหมเอาตัวนี้ไปแดนดีกว่า เออไปกินน้ำมันไปครับผม มา เอ ไอ นะครับผมพี่เชื่อว่าใครๆเล่นก็จะชอบหัวร้อนกับมันนะผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะต้องมีคนหัวร้อนอยู่แล้วครับผม บางทีพี่ก็หัวร้อนเว้ย แพ็ก เจ ดับเบิลยู อะลองไปตีดิโอ้โห ยัดเลยอะ ยัดเลย <laughs> เจ็บแค้นเครื่องโกรธโทษฉันใหญ่ครับผมโอ้โหรอบที่แล้วมันหนักไปใช่ไหมหนูพี่ขอโทษ ถ้าพี่ทำอะไรไม่ดีเกินไปพี่ขอโทษ อุ้ยมันตีจริงว่ะ โอ้โหเป็นไงพี่คำนวณหมดแล้วครับผมทุกคนนี่ คือที่พี่ไม่กันนะผมอ่าอันนี้ไม่ได้พูดเล่นนะก็คือรอบพี่มีเลือดพันเก้าใช่ไหมไอ้หอยอ่ะแล้วก็เกิดว่ารอบแรกมันตีพี่สองอ่ะมันยังเหลือพันหนึ่งครับผมก็แสดงว่ามันตีรอบที่สองยังไงพี่ก็ไม่ตายครับผม เข้าใจป่ะ <laughs> เข้าใจไหมไปนอนในหนู มันอยู่ที่การคำนวณครับผมนี่ ขิงไม่เลิกนะฮะขิง เอ ไอ นี่ชอบเหลือเกินครับผมไอ้นายคนนี้เก่งก็ เอ ไอ ครับผมอืมไม่เป็นไรลูกพ่อปล่อยเมกาโลดอนมา มาเลยไอ้หลามลูกพ่อนี่เป็นไงลายสวยด้วยยังไม่ level max ครับผมเดี๋ยวต้องจัดรีวิวรีวิวแบบ level max แล้วนะฮะ แต่ยังไม่มีตัวว่ะ ยังไม่มีตัวว่ะทุกคนเออไปนอนไปนอน อย่าห้าวกับพี่ มาไอปลามังกรเอ้นี่มันไอปลาม้าน้ำอะใช่ไหม โอ้โหตียัด เฮ้ย <laughs> สงสัยครับผมทุกคนสงสัย เอ ไอ จะหมดความอดทนไปเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ นะนะก็ไปนอนได้นะไอ้หนูเจอปลากินน้ำมันจัดการมาเลยลูก ไปนอนไอ้มันปลาม้าน้ำเออปลาม้าน้ำไปนอนไอ้ปลาม้าน้ำ กลัวเรียกชื่อไม่ถูกครับผมนึกชื่อก่อนตีด้วยโอ้ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ มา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 เงียบเรียบร้อยครับผม โอเคแล้วจบไปในรอบที่สามครับผม มันอยู่ที่การคำนวณครับผมนี่ เอ ไอ เขาหมดความอดทนแล้วเว้ยรอบแรกรอบสองคือเขาแบบว่าตีพี่แบบไอ้ไม่ใช่แบบว่ากันอย่างเดียวเลยนะฮะรอบนี้คือแบบตีอย่างเดียวครับผม มาดูรอบที่สี่นะฮะไม่รู้ว่ามันจะแบบว่าหมดความอดทนอีกหรือเปล่านะครับผม <laughs> งั้นรอบนี้จัดให้เลย เอ ไอ เองเหลื่อมล้ำกับข้าเกินไปแล้วเพราะฉะนั้น เองต้องโดนบ้างเจอทีมอหังกาเจอทีมอหังกาครับผมธาตุชนธาตุไปเลยฮะแล้วเองจะได้รู้ว่า โดนซะบ้างไปครับผม โดนซะบ้าง ตัวเหลื่อมล้ำเนี่ยให้มาสามรอบแล้วรอบท้ายขอหน่อยครับผม อยากตบ เอ ไอ ให้คนแบบว่าพี่คือความหวังของหมู่บ้านของคนชอบหัวร้อนเกมนี้ครับผม <laughs> เออเก่งแต่กะ เอ ไอ ให้นายคนดีครับผมประจำครับผม ชอบอยู่แล้วตี เอ ไอ ครับผม ใครโกรธใครเคือง เอ ไอ หรือใครหัวร้อนกับ เอ ไอ มาดูคลิปพี่ได้เสมอครับผมเดี๋ยวตบให้เป็นน้ำเลย <laughs> โอ้โหตีจริงตีจัง ตีจริงตีจังไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนตัวมาด้วยนะเขาไม่เปลี่ยนตัวมาด้วยนะ เฮ้ ไม่เปลี่ยนตัวมาด้วยก็ไปนอนไอ้หนู ปึ้งไปนอนในปลามาน้ำ มาผมเขาอยากจะท่าจนท่าแบบนี้เราก็จัดให้ฮะ สาม โอ้ยโอ้ยโอ้ยมาสายอดทนเหรอหรือสายชาร์จยังไม่รู้เออกันหนึ่งครับผมอันนี้สายแบ่งครึ่งฮะ ไปชาร์จหน่อยแล้วก็มาป้องกันนิดนะครับผม เออตีโอ้ยัง เอ๊บเอ๊บเอ๊บ เอ้ยเรียบร้อย ไม่เป็นไรลูกพ่อมาพี่หอย จัดมันละหน่อยสิลูก เอาให้เด็กมันดูอืม อืม เอ ไอ ไอเด็กน้อย <laughs> เอ ไอ เองต้องโดน เองต้องโดน อืมจะรู้อืม เฮ้ยพี่ลืมไปว่ามันเหลือหนึ่งนี่หว่าโอ้โห ลืมเฉยครับผมไม่ใจคนนี้เอาซะแล้ว โอ้โหดีสองเออรอบนี้จำได้แล้วว่าเหลือหนึ่งฮะ ไอ เอ ไอ เองต้องโดนเอาไปเลยหนาวหนาวไอ้หนู เอาไปเลยหนาวหนาวไอ้หนูฮึบ ไอ้ไงขมับเข้าให้เออ อย่าห้าวกับพี่ เป็นไง รู้ยังนะเวลาที่จัดตัวมาเหลื่อมล้ำเนี่ยรู้หรือยังว่ามันแบบ สู้ยากแค่ไหน เออ โอ้โหไกลด้วยโอเคครับผมโมตาซอลูกพ่อหนูคงไม่ได้ออกนะพ่อบอกไว้ก่อนเลย จบแค่พี่หอยก็พอครับผมไอปลาไอปลาทำลายเรือยักษ์ครับผมไอตัวนี้ ไปนอนปุ๊บ ไปเลยพี่หอยปุ๊บปุ๊บปุ๊บมืด ตุ้ม <laughs> เป็นไงอ่ะโอเคจบไปในรอบที่สี่ครับผม รอบท้ายสบายผือตะดือโบครับผม เป็นไง โอเคครับผมได้มาแล้วนะแพ็คเต่าตะหนูครับผมนี่เลยนะฮะก็ ถึงมันจะเป็นการ์ด super rare นะครับผมมันเป็นการ์ดเทาก็จริงแต่ว่าถ้าเราเก็บไปเรื่อยๆเราก็จะได้มันตัวดีๆ level max นะผมแต่อ่ะจริงๆอ่ะพี่ก็พูดไปงั้นแหละ ใช้ไม่ค่อยได้ครับผม <laughs> พอแบบเรามีตัวโดดหน่อย เอ ไอ มันก็ชอบเอาตัวเหลื่อมล้ำใช่ไหม เออเนี่ยใช้ได้ที่ไหนอะแบบเนี้ย โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็เป็นการลงแพ็คเต่านะครับผมแล้วก็ความอดทนของพี่นั่นเองครับผมก็ใครยังไม่มีครับผมรีบจัดเลยครับผมโอเคครับผมสำหรับวันนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับผม ไปแล้วครับผมทุกคนไปแล้วบ๊ายบายแม่สบายใจแล้วผมได้ตบ เอ ไอ เล่นนะฮะ <laughs>